การมีส่วนร่วมและรับผิดชอบต่อสังคม หมายถึง กระบวนการที่เข้ามาร่วมคิด ร่วมแก้ปัญหา ร่วมตัดสินใจ ร่วมปฏิบัติ ร่วมติดตามประเมินผลกับกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ เช่น 1. เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนโดยพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและใช้เหตุผล 2. ค้นคว้าข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจต่างๆ 3. ใช้เหตุผลเป็นหลักในการตัดสินใจทำกิจกรรมต่างๆ 4. นำหลักประชาธิปไตยมาใช้ในการตัดสินใจต่างๆ 5. ไม่ถือเอาความคิดตนเองเป็นหลัก แต่ต้องเปิดโอกาสรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย
การรับผิดชอบต่อการตัดสินใจในกิจกรรม 1. มีความรอบคอบในการตัดสินใจทำกิจกรรมทุกครั้ง 2. ยอมรับผลที่เกิดจากการตัดสินใจของตนเอง 3. แสดงความรับผิดชอบเมื่อเกิดข้อผิดพลาดจากการตัดสินใจของเรา 4. คอยตรวจสอบการตัดสินใจของตนเองที่ผ่านมาเพื่อนำมาปรับปรุง 5. ทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยความมุ่งมั่น